คุณชายทายาทหมื่นล้านกลับมาจากการไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ
อุ้ยคุณชายตัวจริงหล่อมากเลยอ่ะเคยเห็นแต่ในรูป
นี่แกยังไม่เคยเจอคุณชายตัวจริงเหรอ
คุณชายไปรักษาตัวอยู่ต่างประเทศตั้งสองปีเพิ่งมาทำงานปีเดียวจะเคยเห็นได้ไงอ่ะ อุ้ยคุณชายมาแล้วยิ่งใกล้ยิ่งหล่อ
เฮ้ย
ทำไมเรารู้สึกคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้จัง
ขอโทษค่ะคุณชาย
ซุ่มซ่ามจริงๆ แต่ ครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
เออคือ
ไล่เธอออกไปซะ
ฮะ คุณว่าอะไรนะคะ
เอาเธอออกไปได้แล้ว
ไม่ฉันขอโทษนะ
เชิญครับ
ใช่
คุณคือ
อะไรกันนี่คุณจำแฟนตัวเองไม่ได้หรอ
แฟนผมงั้นเหรอ
ก็ใช่นะสินี่คุณไปรักษาตัวอยู่ต่างประเทศตั้งสองปีฉันก็คิดว่าความทรงจำคุณจะกลับมาแล้วซะอีกอืมคืนนี้ไปทานข้าวกันไหมคะ
ผม
คุณชัยครับ ผมขอโทษครับผมไม่รู้ว่าคุณชัยมีแขก
ไม่เป็นไร มีอะไรหรือเปล่า
เออคือ
งั้นไว้คุณคุยธุระก่อนก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันคืนนี้นะคะ
อ่ะมีอะไรว่ามา
แย่แล้วครับคุณชัยลูกค้ารายใหญ่ของเราจะเซ็นสัญญากับเราพรุ่งนี้ครับ
เซ็นสัญญาลูกค้ารายใหญ่ก็ดีดิแย่ยังไง
แย่ก็คือคนที่ดูแลโครงการเนี่ยครับ คุณชัยเพิ่งไล่เขาออกไปเมื่อเช้าครับ
ฮะ จริงเหรอ งั้น คุณไปตามเขากลับมา
ได้ครับ
มาเหรอเดี๋ยวคุณเตรียมโครงการคุณด้วยนะพรุ่งนี้ต้องเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหญ่อะ
นี่คุณเห็นฉันเป็นตัวอะไร คิดจะไล่ออกก็ไล่ คิดจะให้กลับมาก็เรียกกลับมาแบบนี้
ถ้าคุณมาซุ่มซ่าม ไม่ตกงานก็ดีแค่ไหนแล้ว ทำไมสร้อยเส้นนี้มันคุ้นจังคุณได้สร้อยเส้นนี้มาจากไหน
ฉันก็ซื้อเองสิ ขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะ ที่ต่อสัญญากับทางบริษัทของเรา
ใครๆก็อยากร่วมงานกับคนเก่งๆนั่นแหละครับ เออแต่ว่าคุณสองคนน่ะเหมาะสมกันดีนะครับ
เหมาะเหมาะสมกันหมายความว่ายังไงเหรอครับ
เอ่อ คุณนรินทร์คะ เดี๋ยวเราไปดูโครงการกันทางนั้นดีกว่า
นะครับ
เต้ พนักงานที่ชื่อมายเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่
เออคือ
ใช่คะ ทำงานเหนื่อยไหมคะเนี่ยวันเนี้ย นายออกไปก่อนเดี๋ยวฉันดูแลใช้เอง ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าให้เธอเลิกยุ่งกับชัยอะ
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ
นี่เจียมตัวหน่อยเหอะ นี่เธอคงคิดว่าความทรงจำชัยเขากลับมาแล้วใช่ไหม เธอเลยมาเสนอหน้าอยู่ตรงเนี้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออไม่มีอะไรค่ะ คือฉันแค่ทักทายพนักงานเฉย
ผมได้ยินที่พวกคุณคุยกันหมดแล้วนะ ไม่ คุณบอกผมมาว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร
ๆใช้เย็นนี้คุณต้องไปกินข้าวกับฉันนะ
ไม่ไปอ่ะ ผมจะไปกับไมค์
ถ้าคุณทำแบบเนี้ยพ่อคุณต้องไม่โอเคแน่
มันหมดยุคคุมถุงชนแล้วคุณ ฮัลโหลว่าไง
คุณชัยครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ ไฟไหม้โรงงานครับ
ฮะ โอเคเดี๋ยวฉันรีบไป ไม่เดี๋ยวผมกินข้าวคุยกันหลังนะ
อะไรนะคะ ใช้เกิดอุบัติเหตุเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้
ๆเธอจะไปไหน
หลบไปนะ ฉันจะไปหาใช้
เลิกยุ่งกับชัยได้ละหัดเจียมตัวซะบ้างเหอะ ถ้าเธอยังไม่เลิกยุ่งกับชัยนะ อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
เรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอ
ใช้คุณอย่าไปฟังมันนะคะ มันแต่งเรื่อง
โอ๊ะ โอ๊ะ
ใช้ คุณเป็นอะไรอะ
ไม่ ผมจำคุณได้แล้ว ไม่ ผมจะไม่จากคุณไปไหนอีกแล้ว